ทุกคนสวัสดีทุกท่าน นี่แหละครับจะทำเหมือนอะไรครับ จะทำเหมือนมือกราบ จะทำเหมือนมือกราบนะครับ พี่น้อง FC เห็นไหมจะเอาพลังมวลชนหรือจะเอาพลัง FC นะครับเห็นไหมครับ เขาอะไรครับเขาพูดเรื่องข้อกฎหมายนะครับนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้าทำไมคนอื่นเขาถึงสร้างได้ แล้วตัวเองสร้างไม่ได้ นะครับ นี่แหละครับนะ ถ้ามีคนร้องเรียนเขาก็แจ้งความดำเนินคดี แจ้งความกล่าวโทษ นะครับ ถ้าคนอื่นโดนร้องเรียนเขา ก็ลงตรวจเหมือนกันนะครับพี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ นะครับ
ถ้าโดนร้องเรียนก็แค่ เขาเรียกอะไรนะ ยินยอมให้ตรวจสอบ
ใช่ยินยอมให้ตรวจสอบ
แค่นั้นเอง
ไม่ต้องไปโวยวายหรอก
โวยวายทำไมอ่ะถ้าตัวเองไม่ผิดมันก็ย่อมไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว
ใช่จะไปโวยวายทำไม
มันก็จะยิ่งกลายไปว่าตัวเองสะอาดขึ้นขาวขึ้นว่ามีคนมาตรวจสอบแล้วไม่เจอการกระทำความผิด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ เขายังไม่ได้ตรวจอยู่เขามาหากะหลีกเลี่ยงหนีเขา
ใช่จะไปหนีทำไม
แล้วมาโวยวายแบบนี้
จะไปหนีทำไม
โอ้
นะ นี่มึงให้ความรู้กูหน่อยมึงมาตอบคำถามกูหน่อยเหรอ ช่วยบอกกูหน่อยทำไมพวกมึงถึงรอด แอบอ้างอีกใช่ไหมพี่มิตรโอ้จะให้มากราบพาไปอีกกินี่โอ้ยไปเลย
ไปออกโหนกระแสพุ่น
ไปออกโหนกระแสเลยนะมันจะได้ดังมันจะได้รู้
จะได้หู้ จะได้กระจ่าง
ก็จะให้ความรู้มึง
เขาจะได้ให้ความเป็นธรรม
ใช่ไหมล่ะ นะครับว่าจะให้ความเป็นธรรมจะได้ให้ความรู้
ไหนบอกว่าอันติดต่อสื่อแล้วไง
ฮะ
บอกสื่อหลักสื่อใหญ่แล้วไง
บอก
ทำไมไม่เห็นออกข่าวอ่ะ
นะ นี่มึงบอกกูด้วยทำไมพวกมึงถึงรอดพวกมึงเคลียร์ยังไง ที่จำเลยโดนน่ะนะฮะช่วยบอกกูหน่อยสิ
เขาไม่ได้ตั้งใจสิมาจับแต่บาทแรกดอกอีนางเอ้ยเขาก็มาให้คำแนะนำ
โอ้ย เขามา ใช่
มาตรวจสอบถ้ากระทำผิดเขาก็จะชี้แนวทางแนะแนวทางว่าให้ทำยังไงยังไงเพื่อไม่ให้เกิดเป็นคดีความ
ใช่ ใช่
หรืออยากได้คดีความก็ไม่ต้องเฮ็ดหยังจ้า
ต้องเฮ็ดหยังหนีไปเรื่อยๆโลด
เดี๋ยวเขาก็ดำเนินการเอง
<laughs> เอาโลดนะพี่น้อง FC กฎหมายก็คือกฎหมายแล้วมันเป็นพระราชบัญญัติออกมาแล้วใช่ไหมล่ะเป็นกฎหมายแล้วเดี๋ยวนี้ ตายแล้วนะครับพี่น้อง FC บันเทิงแล้วทีนี้ เห็นไหม เขาโดนเขาไม่เคยดิ้นแบบนี้เลยไม่เห็นออกอาการแบบนี้ว่าจะวิ่งเจ้นไปหาคนนั้นวิ่งเจ้นไปหาคนนี้ไปรีบๆไปนะจะให้ใครพาไปก็รีบๆไป นะ โดนกลั่นแกล้งเรื่องอะไรไปหาในอำเภอให้คุ้มครอง อ๋อหนูกับลูกด้วยบอกหรือยังไงใครไปทำอะไรมึง
ใครไปเห็นอย่างมึงเลย มีแต่มึงนั่น
ใช่
ทำตัวอุกอาจบุกเข้าโรงพักกันน่ะ
ใช่
ใครเคยทำแบบนั้นน่ะ
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC
บุกเข้าโรงพัก พูดจาแว่แว่แว่ไม่ได้ให้เกียรติเจ้าหน้าที่เลยอะนะเออ
เออเอาคลิป
อันนั้นบอกอันคนที่สมควรที่ปกป้องดูแลอันคุ้มครองน่ะเออ
ใช่เอาคลิปนั้นไปให้เอาคลิปนั้นไปให้ท่านเลดูด้วยคลิปนั้นน่ะนะ
เออเอาคลิปนั้นไปให้ท่านเลดูด้วยว่า เออเนี่ย คนที่
มันเหมาะสมไหม
ขอความเป็นธรรมหรือว่าขอไอเนี่ย
ที่ทำกับลูกน้องท่านแบบนี้ท่านอันนั้นหรือเปล่าท่านพอใจหรือเปล่าแบบนี้
อืม ทำกับสถานที่
ครับ
แบบเนี้ยสถานที่ที่
ใช่
อืม
นะมันเสียองค์กรมันเสียระบบหมดนะท่านนะแบบนี้นะมันไม่ถูกต้องเลยนะแบบนี้นะ ผมเชื่อว่าท่านตรงไปตรงมาแล้วท่านไม่เข้าข้างใครหรอกผิดก็คือผิดไง เห็นไหมครับขนาดลูกน้องท่านเห็นไหมมือกราบเห็นไหม
ไม่เอ่ยชื่อบุคคลที่สามนะคะ
ใช่นะครับเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง
อืม
FC นะ
ขออนุญาตถอนข้อความนะคะ
โอ้ยตายแล้วเล่นใหญ่แล้วทีนี้ <laughs> เล่นใหญ่แล้วนะครับนี่นะมันเสียระบบนะครับพี่น้อง FC ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหม เอาเขามาเล่นอย่างนั้นอย่างนี้ทีนี้ อุกอาจอีกทีนี้โอ้ใหญ่เสียเหลือเกินนะครับไลฟ์สดบุกโรงพักเลยทีนี้ นะ ห้องสืบสวนสอบสวนยังไม่เว้นเลยครับ สิ่งที่ผมได้เห็นมานะครับไม่มีสื่อช่องไหนนะครับนะที่เอากล้องไลฟ์สดนะครับเข้าไปในห้องพิจารณาห้องสืบสวนสอบสวน นะ โอ้ยตายแล้วกาเป็นคนแนะนำหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะก็น่าจะทักแชทหากันแล้วนะครับ กาก็ต้องการกระแสนะครับต้องการเงินซ่อมรถตอนนี้ <laughs> เพราะไม่มีรถไป
กลางคิดดีๆนะกลาง
เอาเลยกากเอ้ยเอาเลยเอานะเห็นไหมครับช่วยมาครั้งหนึ่งแล้วก็แป๊กครับเขาดำเนินคดีเป็นยังไงครับบุกรุกป่า <laughs> กากช่วยได้ช่วยไม่ได้ครับมีแต่น้ำลายครับขี้คุยเอาตัวมึงให้รอดก่อนกากเอ้ยนะครับนะ มึงไม่ต้องโซกล้ามดากหรอกนะเอาตัวเองให้รอดก่อนไป นะครับ เห็นไหมที่จะช่วยอะไรเรื่องป่าสงวนเป็นไงช่วยได้ไหม ช่วยไม่ได้ครับพี่น้อง FC จะไปไหนทีนี้จะไปหานายอำเภอ <laughs> โอ้ยนะครับเนาะนี่นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปแล้วรับใช้ใครคะ รับใช้ใครปะนี่เนาะ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC นะครับ <laughs> พี่โรถสวัสดีครับเมื่อคลิปบุกโรงพักด้วยนะครับโอ้หยวกเน่าสุดเดือดนะครับบุกโรงพักนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะโอ้ช่างกล้านะครับพี่น้องแน่นอน นะ นี่นะคะ หนูจะโดนคนเดียวไม่ได้ค่ะ นะ มันต้องโดนทั้งหมู่บ้านค่ะนะ เออ มันต้องให้ความเป็นธรรมความยุติธรรมกับหนูค่ะ นะ นี่นะคะ มันต้องโดนเป็นลูกโซ่ค่ะ นะ วันนี้นะคะ หนูจะไปกับเพื่อนสองของหนูค่ะ นะ ไปด้วยกันค่ะ นะ เพื่อไปหานายอำเภอค่ะ วันนี้ค่ะ นะ นายอำเภอต้องแก้ไขปัญหามันได้ค่ะ ถ้าแก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะ จะไปพบผู้ว่าค่ะ
ปัญหามันอยู่ตรงไหนถามมันก่อน
เออ นะ หืม
ปัญหามันอยู่ตรงไหนถามมันก่อน
<coughs> ใช่ ปัญหามันก็อยู่ที่มึงนั่นแหละ เขามาหนี
ปัญหาคือมึงกระทำความผิดนะ
ใช่ ปัญหาก็อยู่ที่มึงแหละ มึงหนีทำไม มึงหนีความจริงทำไม นะ ถ้ามึงไม่ผิด ก็ต้องอะไรครับ ยินยอมให้เขาตรวจสอบ ได้ไหมล่ะ เออ มึงจะวิ่งแจ้น มึงจะดิ้นจนหน่อสั่นทำไม กูถามมึงหน่อยที่อีสัตว์ นะ เออ มึงจะดิ้นทำให้หน่อสั่นทำไม นะ เออ มันเป็นแบบนั้น ใช่ครับ ไม่ให้เกียรติ ไปถ่ายหนังหน้าเขาทีนี้เห็นไหมครับ เอากล้องไปจี้หน้าเขาทีนี้เห็นไหมครับ การทำของมึงเนี่ยมึงไม่ได้สำนึกไม่ได้สำเนียดเลยเนาะ นะครับ ไอ้คนนั้นก็โอ้ยนะครับ พี่น้อง FC นะ แล้วทำไมไม่พูดออกมาอ้าว ถ้าทำแบบนี้นะผมแจ้งความดำเนินคดีนะครับนะทำไมไม่พูด กลัวอะไรมัน นะครับ แล้วตอนนี้ทำเป็นอะไรครับหน่อสั่นทีนี้เอาดันดัน600ไลค์นะ อะไรนะเรียกร้องความเห็นใจสำหรับคนไม่อะไรเนี่ยรู้ข้างเดียวก็ถูกรังแก เอาใครจะไปรังแกมันในเมื่อกระทำความผิดครับ ไม่มีใครรังแกใครหรอก ถ้าทำถูกต้อง ใครละก็รังแกไม่ได้หรอกครับพี่น้อง เออ ใครก็รังแกไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่กระทำความผิดนะ แต่หนีทำไมเมื่อวานหนีทำไมฮะนะครับ แล้วทำไมรู้ว่าเขารูปปั๊มน้ำของมึงขึ้นมาทำไมมึงถึงรู้ทำไมมึงวิ่งแจ้นมาเร็วจังเลยนะก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะลงพื้นที่เขาไลฟ์สดอยู่แล้วทำไมไม่รีบกลับมาล่ะฮะนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันย้อนแย้งกันหมดนะครับ กฎหมายก็คือกฎหมายนะ มันหนีไม่พ้นหรอก